ถ่ายแล้วนะ จะได้ภาพ ครับสวัสดีครับกริตเขยริมฝั่งโขงนะครับมาชมบรรยากาศยามค่ำคืนแสงราตรีอันสวยสดงดงามนะครับงานประจำปี ที่เครือสหพัฒน์ลำพูนนะครับ แต่งเติมสีสันด้วยแสงไฟอันสวยสดงดงามนะครับนี่เป็นยังไงบ้างครับดู ไว้ก่อนนะฮะสวยงามมากนะฮะ ว้าว สุดยอดจริงๆครับสุดยอดมากเลย โอ้โห นี่ครับ นี่คือความสวยงามตระการตาที่ คนได้สร้างสรรค์ขึ้นมานะครับแสงสีนะครับสวยสดงดงามมากเลย เอาตากล้องแพลนไปทางซ้ายหน่อยจ้า แพลนไปทางซ้ายหน่อยดูความสวยงามของแสงไฟนะครับ ดูความสวยงามของแสงไฟ
หมดแล้ว